สวัสดีครับ วันนี้หลังเลิกงานก็ มีอาหารมาฝากเด็กๆที่อยู่ในคลองนะ เด็กๆของน้าเล็กก็ มาดูแบบ รอกันเพียบเลยเดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงเด็กๆของน้าเล็ก นี่ฮะโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่มากันเพียบนะโอ้ โห กงหิวกงหิวเออ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าอาหารของน้าเล็กมีอะไรบ้างที่จะให้เขาวันนี้เราไปดูกัน โอ้โหนี่อาหารมีทั้งประเภทมีเกี๊ยวเนี่ยนะ เนี่ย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  เนี่ย เกี๊ยวดูน่ากินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเขาจะกินหรือเปล่าชอบไหมเกี๊ยวอ่ะ นะ เอาลองดูสิใช่เออโอ้โหโอ้ยดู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 มันอืออันนี้ดูมาแทะมือเอาเอาเอากินไปเลยโอ้โหตัวใหญ่โอ้ย สนุกสนุก เอาเนี่ย นี่นี่นี่ไม่ใช่ มาแทะแต่มือเออเนี่ยเดี๋ยวต้องขยี้ให้เขาเพราะว่าไม่งั้น มันมี กระดูกนะ มีก้าง กระดูกไก่เดี๋ยวไปติดคอ อ่าเดี๋ยวให้ดูว่าอันนี้จะให้กิน นี่เป็น ไอ้ หน่อไม้หน่อไม้ที่เขาหั่นแบบเนี้ยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่มาแทะมือไม่เอาไม่เอานี่นี่เอา นี่นี่เออเฮ้ย ดู โหได้คำใหญ่เลยตัวนั้น โอ้ ตัวใหญ่เล่นเล่นใหญ่เลยนะเรา อืมเอาเอาเอานี่ โอ้ยหน่อไม้ก็ชอบว่ะ หุย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหมาแทะมือเราอืม เออชอบ ชอบหน่อไม้ก็กินดีเหมือนกันเนี่ยไม่ เออโหตัวนี้ตัวใหญ่มากพี่น้องโอ้โหดูดูดู ดูมัน ตัวใหญ่จริง เกี๊ยวมันชิ้นใหญ่นะเราก็ต้องบี้บี้ให้เขาหน่อย โหดูคลึกครื้นกันน่าดูเลย เออโหมารอมารอมารอแน่แน่ เอาให้ให้กินในมือนะเอานะนะ เอา เนี่ย โอ้ยปลาตะเพียนกล้าเฮ้ยแต่ก่อนปลาตะเพียนไม่กล้ามานะ เดี๋ยวนี้ปลาตะเพียนกล้ามากินแบบนี้ด้วย อืมสุดยอด เดี๋ยวก็ขยี้เนี่ย มีความสุขอะนะมันเพลินนะนะ ดูแล้วเพลิดเพลิน เอามาวางบนมือเลยมา เนี่ยอ่ะเอา เนี่ย นี่ฮะ นะ ปลาตะเพียนกล้าไว้ปลาตะเพียนกล้า แต่ก่อนเขาไม่กล้านะนะ นี่ โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากนี่ แม่ เล่นกัน แบบนี้นิสัยไม่ดี อืมเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยปลาตะเพียนก็เริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มกล้า เนี่ย แต่ก่อนปลาตะเพียนไม่กล้า แต่นี้ กล้าเข้ามาถึงไม้ถึงมือแล้ว โอ้โหนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากโอ้ย เนี่ยมาแทะทำไมมือนี่นี่นี่เออชิ้นอยู่นี่ เออ ตรงนี้ ตาถั่ว <laughs> ปลาสงสัยไม่ได้วิตามินเอมั้งนะ ต้องหาวิตามินเอมาให้ ไม่งั้นมาแทะแต่มือนะเอา เนี่ยเอาเข้ามาเลย เฮ้ยปลาตะเพียนมาปลานิลก็มาเนี่ยนะมีปลานิลมา เนี่ยแต่ก่อนปลานิลกับปลาตะเพียนนี่ไม่กล้า อ่ะ โอ้เพลินเนี่ยสนุกสนานเลย เอาอันนี้ชุดใหญ่เลยผักนะนี่อ่ะ เนี่ยพวก ชะองชะอมเนี่ยแกงเปลือเนี่ยกินได้นะเนี่ย เพลินเลยทีนี้ ขยี้ให้ขยี้ให้ ต้องให้แบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นเขาย่อยไม่ได้ ชิ้น ใหญ่ๆแล้วก็ต้องย่อยให้ วันนี้ก็พามาเพลิดเพลินในการให้อาหารปลานะ แล้วก็ให้เฉพาะอาหารไม่ใช่ถุงพลาสติกด้วย อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ